ครับ อันนี้เป็นการ ยกเครนใช้เครน นะครับขนาด50ตันนะครับยกได้ต่อคัน50ตันใช้ประมาณ2คันนะครับ เครนยก โดมโครงหลังคานะครับ ในวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะครับดูนะครับ ใช้เครนยก สูงมากนะครับ ใช้ประมาณ2คันนะครับ อันนี้เป็นโดมโครงหลังคานะครับเพื่อจะยกขึ้นนะ เพื่อจะใส่ เหล็กสันไทยข้างบนนะครับสังกะสีสันไทยนะครับ เป็นโดมสูง นะครับ ก็จะใช้รถ นะครับรถเครนขนาดนี้นะครับจำนวน2คันนะยกสลับนะครับ ยกสลับกันด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูวางตำแหน่งเสานะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ต้องใช้อาศัยทักษะความชำนาญพอสมควรนะครับ อีกคันก็อยู่อีกฝั่งนู้นนะครับอยู่ไกลมากนะครับ โซนนู้นนะครับ นี่นะครับใช้2คันขนาดนี้ครับ